โอเค คำถามถัดมาจากคลิปเดิมนะ3สัญญาณวิกฤตของจริงนะครับ เพื่อนๆใครยังไม่ดูคลิปนี้อยากให้ไปดูด้วยนะของ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ คำถามครับถ้าเราถือหุ้นดีอยู่แล้วไม่ขายเพราะเกิดวิกฤตจริงหุ้นลงหนัก เราใช้มาร์จิ้นซื้อกลับได้ไหมครับแบบนี้ก็จะไม่พลาดหากไม่เกิดวิกฤตแถมได้ปันผลหุ้นยาวๆไปและไม่ต้องสำรองเงินสดมากด้วยน่าสนใจเนาะ
ก็ <coughs> ใช้ทำได้จริงๆใช้ได้ครับทำได้แต่มันก็มีความเสี่ยงไงเบิร์ต
อืม
ความเสี่ยงรู้สึกจะมีความเสี่ยงเดียว ความเสี่ยงคือ
อืม
<coughs> ราคาที่คุณซื้ออ่ะมั่นใจว่าถูกหรือยังว่าเอาใหม่พูดผิดราคาที่ซื้อเนี่ยราคาที่เอา margin ไปซื้อเนี่ยมั่นใจว่าเป็น bottom หรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าไม่ bottom จะเกิดอะไรขึ้นคุณจะโดน force sell
อืม
อันนี้ก็อาจจะ <coughs> หนักนิดนึง <coughs> ถามว่าได้ไหมได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
พี่เคยใช้ไหมมาร์จิ้น
ไม่เคยเลยไม่เคย ส่วนมากกังวลข้อนี้ว่า <coughs> เราก็ไม่ได้รู้ว่า มันจะ bottom เมื่อไหร่จริงๆอะเบิร์ตมันไม่มีใครรู้อะ ส่วนตัวก็เลยใช้ <coughs> อีกแบบหนึ่งแทน คือถามว่าตัวเองเก็บเงินสดไว้เยอะไหมจริงๆก็บอกแหละว่าก็ไม่ได้เก็บเงินสดไว้เยอะมากแต่ก็จะมีพวกเขาเรียกว่า credit gap นี่ credit gap อะไรเงี้ยเอาไว้ฉุกเฉินอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือแบบว่าไปกู้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นคร่าวๆแล้วกันคร่าวๆนะบอก detail ไม่ค่อยได้
อืมก็คือมีแหล่งเงิน
ใช่ใช่
ทางอื่น ที่ไม่ใช่มาร์จิ้นนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็คือไปเอาของลูกมานั่นเองไม่ใช่
ไม่ใช่ครับของภรรยา <chuckles>
<laughs>
ของภรรยาบ้างพ่อบ้างพี่บ้าง <chuckles>
อืม
ครับ
สอบถามอาจารย์